ทำไมเด็กสมัยใหม่ถึงเริ่มเสื่อมศรัทธาในศาสนาพุทธและตั้งตัวการไม่นับถือศาสนาอะไรเลย ถ้าอาจารย์เป็นเด็กรุ่นใหม่อะนะเสียเวลา มีแต่เรื่องเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนหาเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่มีเหตุไม่มีผลเด็กทุกวันนี้มันมีเหตุผลนะ จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องอธิบายให้มันเข้าใจถ้าไม่อธิบายเข้าใจมันไม่เชื่อหรอก นี่ตรรกะมันเข้ากันได้แต่ทำวินัยพุทธเจ้านี่ต้องสอนให้มันเข้าใจตามหลักความเป็นจริงเนี่ยแล้วมันจะยอมรับได้ที่มันไม่ยอมรับกันทุกวันนี้เพราะสอนอะไรกันบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เออมีแต่เรื่องปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อมีแต่เรื่องหาเหตุหาผลไม่ได้แล้วเด็กที่ไหนมันจะมาศรัทธานับถือศาสนา คุณธรรมจริยธรรมเด็กทุกวันนี้มันตกต่ำลงเพราะอะไรก็เพราะไม่มีใครสอนธรรมะมันไงพ่อแม่มันก็ไม่รู้ เด็กมันถามทำไมต้องทำบุญร้อยวันให้ปู่ย่าตายายเอ้ามึงกตัญญูเนี่ยเขาทำกันมามันเป็นความกตัญญูเอ้าทำไมต้องกลับไปไหว้พ่อแม่ตามฮวงซุยตามฮวงจุ้ยตามกระดูกเนี่ยสงกรานต์เนี่ยทำไมต้องไปบังสุกุลไปบังสุกุลตายเสียเวลาแดดร้อนทำไมต้องไป อ้าวมึงอกตัญญู อ่า มึงโรงเรียนสอนมึงมายังไงเนี่ยให้อกตัญญูต่อบรรพบุรุษเขาทำมาตามกันมามึงจะไม่ทำตามเหรอมึงอ่ะเป็นพ่อเป็นแม่มีหน้าที่อธิบายให้มันฟัง มึงต้องอธิบายให้มันฟังว่าเพราะอะไรถึงต้องทำไม่ใช่อ้างอกตัญญูอกตัญญู ตัวมึงเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่มึงทำอยู่คืออะไร
Okay. Okay. Yeah. Okay. Okay. Yeah.